Yo what's up guys นะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมและนี่คือผมนะครับ Bank20Bant นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราได้สั่งของออนไลน์มานะครับผมเป็นหมวกกันน็อกนะครับจากแอปส้มนะครับผมก็หมวกประจำวันที่ผมใช้อยู่สีขาวมันก็ 5-6 ปีแล้วครับยังไม่ได้เปลี่ยนก็เลยมา แกะกล่องกันนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดีกว่า เราได้มาใน ราคาที่ถูกใจอยู่นะในงบไม่เกิน4เอ้ย งบไม่เกิน400 บาท ประมาณ350ไม่ถึงด้วย แต่มีทอนให้นะครับผมเดี๋ยวเราแกะกล่องเลยครับผม นี่จะเป็นกล่องนะครับที่เรา แกะแบบเปิดซิงเลย กล่องใหญ่มาก ใหญ่มากบอกเลยกล่องใหญ่มาก กรีดง่ายกว่าไหมกรีดง่ายกว่า โอเคขอกรีดนะ ไม่ได้สั่งของออนไลน์นานมากครับผม <laughs> เสียง เอ้ย นั่นนะ ชอบ เพราะว่าอีกอย่างหมวกผมมันก็นานแล้วครับผมใส่ไปมันแบบเป็นครึ่งใบมันก็เลยแบบ รูลมหน่อยนะครับรูลมหน่อยใช่ เปิดมาแล้วก็จะเจอกับ ห่อถุงดำนะครับผม นี่ดีว่ะมีแบบ สาย เป็นถุงนะครับเป็นถุง ครอบหมวกกันน็อกมาให้ด้วยนะครับ เปิดมา นี่อะไรเนี่ย เป็นภาษาจีนนะครับเขียนว่า 3D นะครับโอเคไม่รู้เหมือนกันลองไปดู เฮ้ยไม่ธรรมดา ต้องมาดูด้วยตาแล้วแหละ นี่ครับผมเป็นหมวกกันน็อกเฮ้ยได้อยู่นะเต็มใบ วัสดุถ้าเทียบกับยี่ห้อ ที่มีตามท้องตลาดนะครับเรทราคา500ที่เป็นแบบครึ่งใบอ่ะ โอเคนะเนี่ยแข็งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกสติกเกอร์ก่อนครับผม เรามาลองเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกนะผมที่ผมสั่งหมวกกันน็อกออนไลน์นะ แต่ก่อนผมยังนึกเลยแบบว่า งบเกิน500บาทงบ600เนี่ยเรายังได้แค่ครึ่งใบนะครับมีนี่แหละ งบไม่เกินไม่ถึง350ด้วยซ้ำ ได้เต็มใบนะครับ นี่ก็จะมีสายคาดมาให้นะผมก็ คาดเลยนะครับ คาดเลย ไม่รู้คาดไม่ถึงหรือเปล่า <laughs> หยอก เรามาลองใส่ ถือว่าโอเคนะครับผม โอเค อ๋อมีการลอกซีล เปิดได้นะครับอันนี้จะเป็นกระจกใสนะครับโอเคแล้วก็ด้านในก็จะมีแว่นให้นะครับผมนี่นะครับติดเกอร์ออกกันจะมีแว่นด้านในให้นะครับ เป็นแว่นกันแดดนะครับ เป็นระบบอนาล็อกนะครับนิ้วเลื่อนปกติเขาจะกดนะแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ขอใส่กันนะ ผมจะแจ้งก่อนว่าหัวผมนี่จะอยู่ที่ไซส์ประมาณไซส์ L นะครับไซส์ L ใช่ ใส่ก่อนนะ ชึบ ถือว่า หลวมไหมหลวมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะก็ลองคาดดู ที่คาดอยู่ไหนวะ โอเค คาดดูก่อนนะ ต้องปรับนิดนึง โอเค ต้องแบบคาดให้มันแน่นหน่อย โอเคประมาณนี้ก็โอเคนะ ได้เลยไม่หลุดไม่สะบัดไม่ไหลพอดีเลย โอเคประมาณนี้ครับผมแล้วก็ได้นะแล้วก็ ในเรื่องของ ทัศนวิสัยถือว่าโอเคครับตอนแรกผมคิดว่ามุมแคบนะเพราะว่าปกติผมเคยใส่ หมวกแบบเต็มใบอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ ไม่เห็นด้านข้างตรงนี้นะครับคือมันจะไม่เห็นเลยมันจะปิดมันจะเห็นแค่ด้านตรงเดียวซึ่งไม่ดีมากๆเลยไม่ดีคือเราจะไม่สามารถมองเห็นด้านข้างคือเราก็ต้องหมุนเงี้ยซึ่งมันจะลำบากมาก แล้วก็ความใสนี่ถือว่าโอเคนะในระดับหนึ่งเป็นแบบเห็นชัดอะเห็นชัดเลยสบายนะครับผมเนี่ย ได้เลย ต่อไปก็เดี๋ยวจะมาลองแว่นดำมาดูนะครับ ก็ เรื่องของแว่นดำเนี่ย ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมในกรณีที่มีแสงนะครับผม ก็ถ้ากรณีแบบว่ามีแสงเยอะนะครับเวลาเราขี่ที่แบบแสงเยอะๆเนี่ยเราสามารถมาปิดได้ฟิล์มมันจะไม่ได้มืดมากครับมันจะอารมณ์เหมือนใส่แว่นตาปกตินะครับผมแล้วก็มันจะมีความเข้มข้นนิดนึงตรงที่มันเป็นกระจกใสนะครับมันก็จะเพิ่มความ เข้มของ แว่นตาสีดำได้ครับแล้วก็ถ้าทางที่ดีนะเราขี่ปกติเราไม่จำเป็นต้องใส่แว่นเลยนะครับอันนี้เป็น option เสริมเฉยๆก็ได้แล้วก็แว่นใสเนี่ยเราสามารถ มองเห็นทัศนวิสัยได้ดีมากแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้นะเป็นจีแบบเหมือนเป็นฟิล์มสันประหลอดนะฮะมันก็จะทำให้แบบข้างนอกไม่เห็นตาเรานะแต่ผมไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่าผมเคยใส่แบบมีฟิล์มอยู่ทุกวันเนี้ย <laughs> ตอนกลางคืนหรือฝนตกอ่ะมันอันตรายนะครับคือมันจะมองไม่เห็นแล้วมันอันตรายมากและยิ่งแบบมีหมอกมีฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ยอันตรายครับเพราะฉะนั้นกระจกใสดีสุดถึงไม่เท่แต่ใช้งานโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปลองใช้งานพรุ่งนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงโอเค ไปถอดออกกันนะตอนนี้จังหวะร้อนมาก โอเคครับโอเคก็ถือว่า พอดีหัวผมเลยครับผมมันจะมีอาการหลวม หลวมสำหรับคนที่หัวไซส์ L ผมอาจจะหลวมนิดนึงแล้วก็ แก้ไขปัญหาได้ด้วยการมัดให้มันรัดคางพอดีครับมันก็จะ ไม่สั่นไปไหนมันก็จะอยู่พอดีครับ ก็แต่ผมว่าวัสดุเกรดนี่ถือว่าโอเคนะสู้กับเรทพวกราคาหลักพันหลักหมื่นได้นะแต่ว่าหลักหมื่นเขาอาจจะ ภายในดีกว่า ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับของเราก็เน้นใช้งานนะครับและราคาที่จับต้องได้พอเลยแค่นั้น ฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองใช้กันพรุ่งนี้